Old Town Inthayongyot บอกเล่าเรื่องราวใหม่ๆ บนถนนสายเก่า ที่ต้องแวะมาเที่ยว ชิม ช็อป แชะ คาเฟ่เก๋ๆ ร้านค้าน่ารักน่ารัก แหล่งรวมความป๊อปแห่งยุคสมัยที่เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรือง เป็นย่านการค้า และยังเป็นแหล่งรวมงานสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่อีกด้วย มาลำพูนแล้วก็ต้องมากราบสักการะวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร พระธาตุคู่เมืองลำพูนเพื่อฮิวใจกันหน่อย จากนั้นก็เดินลัดเลาะมาด้านหลังวัด เราก็จะมาพบกับถนนอินทยงยศค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยจังหวัดลำพูน ที่นี่เป็นสถานที่ที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุ ทั้งในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุกว่า สี่พัน ปี ยุคทวารวดี ต่อเชื่อมกับยุคหริภุญชัย ยุคล้านนา และยุคฟื้นฟูล้านนา ต่อด้วย Temple House ลำพูน คาเฟ่ที่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม มีแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะ และที่สำคัญ ยังมีสินค้าและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น วางจำหน่ายให้ได้ซื้อกลับไปเป็นของฝากกันอีกด้วยค่ะ ข้าวมันไก่ไทยแลนด์ ข้าวมันไก่เจ้าดังในย่านนี้ ถ้ามาช้าหมด อดกินนะคะ จริงใจแต๊ ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์โฮมเมดแบบ slow food เน้นการปรุงอย่างประณีต ปรุงจานต่อจาน ใส่ใจทุกรายละเอียด ทุกขั้นตอน เลือกใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเป็นหลัก เพื่อให้ได้คุณภาพ รสชาติ และสุขภาพที่ดี บ้านเปียก ร้านอาหารเช้าที่ไม่ต้องเช้าก็กินได้ มีทั้งไข่กระทะ กาแฟโบราณ และอาหารอื่นๆ พร้อมกับชมบรรยากาศร้านที่จะพาคุณย้อนยุคย้อนวัย อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องไอติมนัว ไอศครีมแบบโฮมเมดที่ทางร้านตั้งใจทำเองทั้งหมด ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า เพราะเราตั้งใจทำไอศครีมคุณภาพ เหมือนทำให้คนในครอบครัวทาน เดินแล้วเมื่อย เหนื่อยก็ต้องแวะนวดกับมะลิมัสซาจลำพูน บริการนวดที่ครบวงจร ทั้งนวดไทย นวดเท้า นวดน้ำมัน ประคบสมุนไพรสด และบริการอื่นๆอีกมากมาย มาต่อกันด้วย อาคารอินทพานิช อาคารเก่าแก่ที่แฝงไปด้วยความเก๋ อาบูโอทาว คาเฟ่ที่มีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนผลิตภัณฑ์และสินค้าท้องถิ่น คาเฟ่ที่ให้บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง เพื่อให้คุณได้มาสัมผัสชีวิตแบบ slow life ดริฟกาแฟแบบชิลๆ พร้อมกับอาหารรสมือแม่ อาหารฟิวชั่นพื้นเมือง ที่ใครมาต้องห้ามพลาด บอกเลยว่าโคตรอร่อย ก่อนกลับก็ต้องแวะช็อปกันสักหน่อย กับร้านเพลินนาลา ที่นี่มีทั้งงานผ้าไหม ผ้าฝ้าย งานเสื้อผ้าเก๋ๆ น่ารักน่ารัก จะเป็นทางการ หรืองานเรียบหรู ที่นี่ก็มีครบ วัยรุ่นมือสอง ก็ต้องลองมาแวะโกติมสโตร์ ร้านเสื้อผ้ามือสองของวัยรุ่นชิคๆ ที่นี่มีไอเทมลับมากมาย ที่คุณต้องลองมาค้นหา ความสุขมันล้นจนอยากจะบอกต่อกับหนึ่งวันบนถนน Inthayongyot ถนนที่มีความชิค ความเก๋ ความน่ารักของผู้คน แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะมาตามหาความสุขที่ลำพูนแล้วหรือยัง